วันนี้นะปามาส่งครับหมีขาวข้ออีกหนึ่งตัวครับ เป็นสไตล์ทรงวัยรุ่นดูไบสไตล์สุลต่านขับขับแล้วดูรวยงบเจ็ดแสนนะคันนี้มันไม่หมดหรอกเหลือเหลือจัดเต็มจริงนะ ใส่ตั้งแต่ล้อ forged นะครับแบรนด์ Vagforged รุ่น วี เอฟ เอส ศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ยางเนี่ยลูกค้าก็บอกว่าขอแบบคุณนนท์เลยนะครับ เป็นโตโย อาร์ ที สอง ห้า ห้าสิบ ยี่สิบ บอกมันมีเสียงนะ ลูกค้าบอกเอ้ยไม่เป็นไรครับ ผมรับได้เมื่อก่อนขับยาง เอ ที ก็ดังเหมือนกัน <laughs> อันนี้ อาร์ ที หล่อกว่าก็
ยอมนะเพื่อความหล่อ
อ่ะยอมยอมเบรกนะครับก็ใส่เป็น Panamera ไปนะครับ สุดจัดนะครับ จานหน้าเนี่ย สี่ศูนย์ห้ามิลลิเมตรนะฮะแล้วก็ตัวปั๊มเนี่ย หก pot นะครับ เป็น New Cayenne นะครับ ตัวใหญ่มากแบบเหมือนหนอนใหญ่ๆอ่ะนะเบรกหลังก็ Panamera เหมือนกันมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ครบชุดนะครับก็คือสวยเต็มอ่ะผมจัดให้แบบครบแบบรถผมเลยเบรกดีด้วยสวยด้วยหล่อด้วยนะ
ทีนี้เพิ่มความแรงด้วยปะ
มีใส่กล่อง Redshift ด้วยนะครับ เป็นกล่องตัว จี ที เอส Black นะฮะ ก็ตัวนี้ก็สามารถปรับเบอร์ได้ทั้งหมด เจ็ด ระดับนะครับ ถามว่าสุดไหมมันยังไม่สุดหรอก จริงๆ มันมีตัวที่ผ่านแอปด้วย แต่ผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นนะครับ แล้วก็คันเร่งไฟฟ้า Redshift ด้วยนะครับ ก็ปรับได้โหมดเยอะมากครับ มีแต่ Eco นะครับ Eco Plus นะครับ แล้วก็ Normal มี S Sport มี Race Plus แล้วก็ Race เยอะมากอะใช้แค่
ใช่
S พอ แล้วผมก็ใช้ S พอก็ถือว่าแรงแล้วนะครับ มันเพิ่มไปหนึ่ง หนึ่งร้อย นิวตัน แรงม้าประมาณ สี่สิบห้า ตัวคันเร่งไฟฟ้าก็ทำให้คันเร่งเนี่ยมันตอบสนองเท้าเราได้ไวขึ้นนะครับ ส่วน wrap คิ้วดำเนี่ยก็ลูกค้าก็เลือกเป็น wrap คิ้วเหมือนผมนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นสีขาวเนาะ ตัวไทเทเนียมเนี่ยกระจังหน้าเดิมมันจะเป็นสแตนเลสเนาะ ก็ wrap ให้เป็นดำไปโลโก้ก็เป็นขุ่นๆเหมือนตัวสปอร์ตเนี่ย rack หลังคาอะไรต่างๆก็ wrap หมดคางต่างๆ ก็ wrap นะครับ ไฟท้ายก็ wrap ให้หมดเลย ตัวหนังสือไทเทเนียม ตัวหนังสือสี่คูณสี่ก็ wrap ให้หมดเลยนะครับน็อตแท้อีกนะครับน็อตเรแท้นะฮะก่อนเสริมเพิ่มเติมนะครับก็พวกแผ่นใต้ท้องนะครับ ก็ใส่ไปเพิ่มนะครับ เดิมโรงงานเนี่ยเขาไม่ได้ให้มานะครับ มันจะมีได้แค่ด้านหน้า บางคนเนี่ยไปซื้อของโรงงานเลยก็มีมันประมาณ ห้าพัน กว่าบาทที่เป็นแพ็กเกจเสริมบวกเข้าไปนะ แต่ซื้อข้างนอกมันแค่ สองพันเก้าร้อย นะครับที่ผมขายของออปชั่นสี่คูณสี่ส่วนชุดโช้คนะครับด้านล่างเนี่ยก็ใส่เป็นหน้า Profender ปรับแปดนะครับสปริงเดิมนะครับ ส่วนด้านหลังก็ Piggyback ปรับแปดสปริงออสซี่ยังเป็นตัดอยู่นะครับ เดี๋ยวอนาคตมันอาจจะเป็นสปริงแบบ Develop ตรงรุ่นไม่ต้องตัดนะฮะก็สำหรับคันนี้อยากหล่อก่อนไงก็ต้องจัดไปเอาวะ
ก็ต้องจัด
ท่อนะครับก็มีของ เจ ที ซี นะครับแบรนด์นี้ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ผมใส่รถเองมาล่าสุดที่ใครติดตามก็จะเห็นดีว่าเฮ้ยมันแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีความ smooth มากขึ้นแน่นเท้ามากขึ้น หลายๆท่านก็บอกว่าโอเคถ้าพี่โดนใส่ผมก็ใส่ครับผมเราต้องใส่ก่อนใช่ไหม
ต้องใส่ก่อนใช่
เออเหมือนเราต้องเป็นหนูลองยานะถ้าเราถ้าเราไม่ใส่เขาก็ไม่ใส่นะ
ก็คือก็คือพี่พี่ใส่ปุ๊บไม่พอขายเลยทีนี้
ไม่พอจริงครับประมาณกับทรงวัยรุ่นดูไบนะครับสไตล์สุลต่านขับนะขับแล้วดูรวยของจริงครับคันนี้ก็เอฟ
ของจริง
ซี สงขลานะครับสไลด์มาจากที่บ้านเลยแล้วก็มาถึงที่ Auto Glam ส่งงานมืดหน่อยก็ขออภัยนะ วันนี้ขอบคุณ location หน้าห้างเซ็นทรัลอยุธยาด้วยนะฮะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับล้อ forged นะ ถ้าใครสนใจล้อที่มีมิติเฉียบคมก้านบางแบบนี้นะ อยากได้ texture และใส่แล้วดูรวยก็แนะนำนะครับแบบนี้เลยนะครับ งบประมาณนี้มีงบเท่าไหร่ก็คุยกันได้นะฮะสำหรับร้าน Auto Glam ครับฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ